ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
อืม
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ
อืมอืม
ครั้งแรกเคยฟังพระอาจารย์ ที่วัดที่ชลบุรี นะครับ ไปกับภรรยา ครั้งนี้ก็
เคยไปที่วัดใช่ไหม
ครับเคยไปที่วัด
ไปสอง
เคยเจอเคยเจอพระอาจารย์ที่วัด
ไปฟังธรรมแล้ว
ครับเคยฟังธรรมแล้วครับ
แล้วกลับมามาทำต่อหรือเปล่า
ครับก็วันนี้ก็ ภรรยาก็ชวนมาฟังต่อ
ไม่กลับมาจากวันนั้นแล้วลองมาทำต่อหรือเปล่าปฏิบัติตามอ่ะ
ก็ คือทำบ้างไม่ทำบ้างอาจารย์
อืมทำมั่งไม่ทำมั่ง
แต่ว่า ก็ฟังอยู่เรื่อยๆเพราะว่า ภรรยาก็เปิด
อ๋อเปิดให้ฟัง
เปิดเทปอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เลยอยู่บ้าน
ดี อืมอืม
ก็เลย ก็ฟังฟังอยู่นะครับ
อืมจ้ะเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะ
ครับ มีคำถาม
อ่าถามมา
ก็รบกวนพระอาจารย์ครับ
อืม
อาจารย์ อธิบายถึงเรื่อง ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ การเกิด ของกาย
อืม
เมื่อเช้านั้นครับ
อืม
ทีนี้อยากเรียน เมื่อตายไปแล้ว กายก็ตายไปจิตก็ตายไปเวทนาสังขาร
อืม อืม
ก็ตายไป
อืม
ใจก็ตายไปเหลือแต่จิต
อืม
จิตก็ยังเป็นวิญญาณ
ใช่จิตไม่ตาย
จิตไม่ตาย
อืม
ทีนี้จิตไปไหนก็ไม่ทราบ แต่ จะเกิดปฏิสนธิ เพื่อหากายอยู่
จิตที่ยังมีวิญญาณครอบงำอยู่
ครับ
ยังมีธาตุรู้อยู่ยังหลงธาตุรู้ว่าว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่จิตตรงนี้มันจะไปเกิดอีก
ครับแต่ ไปเกิดที่นี้ก็ก็ ก็คงไม่ถามว่าจิตไปอยู่ที่ไหนแล้วจะมาเกิดยังไงนะครับอาจารย์ แต่ว่าจะถามว่าจิตที่ยังอยู่ ซึ่งเกิดแล้วเกิดอีก ล่องลอยอยู่ ในตัวจิตเนี่ย ยังมี สัญญา อยู่หรือเปล่าครับ ก็คือหมายความว่า เราเกิดเมื่อชาติที่แล้ว
อืม
เราคงทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้าง
อืมอืม
นะครับเมื่อตายไปแล้ว สัญญาตัวนั้นยังอยู่ในจิตหรือเปล่า แล้วมาสะท้อน กับชีวิตที่เราอยู่ปัจจุบัน ด้วยหรือไม่อาจารย์
ใช่
แล้วกรรมตัวนั้นมันจะส่งให้เรา เกิดเป็นคนดีคนชั่วหรือเปล่าครับ
อืมนี่
ขอประทานโทษที่ถามคำถาม
ใช่ ใช่ถามได้ดีมากดี
ก็
จริงๆนะสัญญาน่ะมันดับไปแล้ว มันจำอะไรไม่ได้แล้วเหลือแต่รู้อย่างเดียว สัญญาน่ะของมนุษย์ก็ดับ ไปมีสัญญาใหม่ของโลกใหม่ก็สร้างสัญญาขึ้นใหม่ สัญญาตัวนี้ดับทุกทุกภพทุกชาติยกเว้นผู้ที่จะ ไปมีกายทิพย์ก็สามารถ ระลึกรู้ชาติได้ มีนาม แต่สัญญาน่ะดับแต่ที่มันจำไปเกิดอ่ะมันเป็นไม่ใช่เรื่องของสัญญาแล้ว มันเป็นเรื่องของนิสัย เรียกว่าจริตที่เคยสั่งสมไว้ ก็คือเคยเป็นคนแบบไหน ก็จะเป็นแบบนั้น ทุกภพทุกชาติไป นิสัยไม่เปลี่ยน นิสัยไม่ได้เกิดจากปัญญาแต่เกิดจากการเคยชิน มันเป็นจริต เรียกว่าจริตทั้งหกเนี่ยเคยคนที่เคยจริตเป็นไงมันก็จะเป็นอย่างนั้น เป็นคนเจ้าราคะก็จะราคะเรื่อยไปเป็นคนเจ้าโทสะก็จะเป็นโทสะเรื่อยไป นั่นแหละมันเป็นจริตที่ไม่เปลี่ยน แต่สัญญาน่ะมันดับไปแล้วไปสร้างสัญญาใหม่ขึ้นไอ้ที่พาไปเกิดก็คือจริตนิสัยนั่นเอง ไปสร้างนิสัย แต่ดวงจิตน่ะ มันไม่มีความจำ แต่ ถ้าหากว่ามีมีธาตุรู้ขึ้นมาด้วยเนี่ย ก็จะพาจิตไปเกิดแล้วไปสร้างความจำขึ้นใหม่แต่ถ้ามีแค่จิตเพียวๆโดยที่มีรู้เนี่ย จิตมันก็ไม่เกิดไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีตัวรู้พาไป เพราะตัวรู้น่ะมันพาไปเกิด นรกมนุษย์สวรรค์ก็คือวิญญาณนั่นเอง มโนวิญญาณที่มันครอบจิตไว้ นั้นเราก็ต้องปฏิบัติย้อนสอนมาตั้งแต่เบื้องต้นมาทำลายความยึดมั่นถือมั่นตั้งแต่ธาตุสี่ แล้วก็ย้อนมาทำลายเวทนาสัญญาสังขารและตัวสุดท้ายก็คือวิญญาณ เพื่อเป็นการแกะทีละเปาะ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 จนแกะถึงตัวสุดท้าย เพื่อจะได้คลาย ธาตุรู้ออกจากวิญญาณเหมือนข้าวเปลือกกับข้าวสารที่อาตมาอธิบายเมื่อเช้าเนี่ย นั่นแหละความหมายตรงนั้น
ขอบพระคุณครับ